ไม่ได้เอาชามมาแบ่ง
มาเป็นคนที่ทำปลาร้าอร่อยมากคือปลาร้าหอมมากไปทำกินกันนะทุกคน
ไม่กินหนูจะนะ น้อยเขาให้กัด
ฟัน
กวบกวบกวบเลยพี่น้อย
โอ้โหแจ่ว
เบาดิคนเขายินหมดแล้ว
หน้าไม่อายอะไรก็สู้ไปก็ดีไม่ได้
ปลากระดี่เป็นไง
กระดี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 
อร่อยมากเลยอร่อยจนจะร้องไห้
bowkanyarat เย้ สวัสดีค่ะทุกท่าน จะบอกว่าวันนี้นะคะ เราเนี่ยได้อภิสิทธิ์นะคะ ในการเปิดคลิปที่ ห้องบิววราพลอยก็จะบอกว่าห้องนี้เนี่ยไม่ได้มาเยี่ยมนานมากเพราะว่าย้ายบ้านไปแล้ว วันนี้เราจะมาทำเมนูโคขุนโคนยางคำย่างแจ่วน้ำพริกปลาร้าซึ่งผิวของเราเนี่ยจะต้องสู้กับในยุคที่
มลพิษค่อนข้างเยอะนะคะ PM 2.5 ก็มีนะคะ โควิดก็มีนะคะ ฝุ่นผงอะไรต่างๆก็มี
เพราะฉะนั้นนะคะนี่เลย Skinsista Booster สูตรลดสิวตัวดังดังมากจริง จะบอกว่าบ้านเราเนี่ยรีวิวไปหลายคลิปแล้วนะ นี่คลิปนี้ด้วย เพราะว่าใช้จริงๆ แต่ก่อนตรงเนี้ยมันจะหนักมากอะ ทาให้ดูเลยแล้วกัน เนี่ยโบก็จะทาไปแบบนี้นะ อันนี้ก็คือจะพูดได้จริง ๆ เลย เพราะว่าพูดไปเลย เจ๊โบไม่ได้เป็นแบบขวัญอ่อนแบบ กว่าแกเจ๊จะเข้ามาได้อะ
มึงรู้แล้วเหรอ
ประตูเจ๊มันก๊อกเว้ยมันเข้าใจปะมันเข้าใจปะ ไม่ตกใจแล้วมันตบด้วยเหรอ นี่นะคะ ส่วนคนที่ยังไม่เคยใช้นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกข้อดีนะคะ คือเจ้าตัวนี้นะคะ เขาเป็น booster สูตรลดสิวแบบเข้มข้นมากๆอ่ะให้ดู เนี่ย จะทาทั้งหน้าก็ได้หรือจะทาบริเวณที่มีสิวก็ได้ แต่ปกติก็ทาทั้งหน้าอยู่แล้ว นี่ ถามว่าหน้าดีขึ้นไหมดูเองนะคะ โบคงไม่ได้อยากจะชักจูง คือเขาจะช่วยลดสิวอักเสบแล้วก็สิวผดได้ดีมากๆ ยิ่งคนที่เป็นสิวแดงแบบเม็ดเป้งๆนะทุกคนทาไอตัวนี้เข้าไปแบบแป๊บเดียวเท่านั้นแหละยุบเลย ขออนุญาตโฆษณาเลย อีกอย่างนะคะ เขายังช่วยลดการเกิดสิวด้วยนะคะ ที่สำคัญจริงๆเลยนะ ผิวแบบไหนก็ใช้ได้เนี่ยอย่างโบอย่างเงี้ยเป็นคนผิวหน้าแบบ sensitive ง่าย คือถ้าใครตามโบจะรู้ว่า sensitive ง่ายจริงๆ แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรง่ายๆด้วย ใช้ได้เพราะว่าไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม แล้วก็ไม่มีน้ำมันด้วยนะ มั่นใจเลยว่าใช้แล้วไม่แพ้จริงๆเนี่ย เฮ้ยหน้าดีมากเลยโบ ใช้อะไรอะนี่เลย Skinsista แต่ว่าคือกลิ่นเขาเนี่ยก็จะมีความธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนะทุกคน ส่วนใครอยากลองนะคะ และยังไม่มั่นใจนะคะ ก็มีแบบซองนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่7-Eleven เลยนะคะ เขาเพิ่มทั้งขนาดนะคะ แล้วก็เพิ่มทั้งสรรพคุณด้วยนะคะ ช่วยป้องกัน PM 2.5 นะคะ ยุคนี้ต้องใช้แล้วนะคะ Skinsista นะคะ พกพาสะดวกพกไปไหนก็ได้นะคะ คนมีสิวนะคะ ดูรีวิวนี้ไว้นะคะดิฉันใช้จริงๆฉันสาบานจริงนะ ให้ดูเนื้อ เนื้อจะเป็นแบบนี้เข้มข้นมากๆทุกคน รับบท Beauty Blogger ท่านหนึ่ง ส่วนแบบซอง นี่ ดีขึ้นมาก โอเคค่ะโบก็ฝากไว้เท่านี้นะคะจะบอกว่าไม่ขอแต่งหน้านะวันนี้หน้าสวยขนาดนี้ไม่แต่งแล้วแหละเดี๋ยวเราไปทำโคขุนพลยังคำกันค่ะขออนุญาตทาลิปนิดนึง เรามาดูกันว่าหลังบ้านทำอะไรกันอยู่กำลังทำอะไรคะคุณแม่
น้ำพริกปลาร้า
คั่วพริกอยู่ถูกไหม
นั่งดูหนังอยู่มั้งคะ
แม่ถ้าเป็นแบบนี้นะหน้าโบใสไหม
ใสเหมือนกันหมดนะ
โอเคอันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ
เลยกูไปเลยก็ได้ เลยไปนู่นอ่ะ
<laughs> สวัสดีหรือยัง
สวัสดีครับผมเขาจะโชว์เป่านกหวีด
บีบีเป่านกหวีดแล้วลูก ทำไมหนูเป่านกหวีดยังดีนะเป็นสีฟ้าเฮ้ยทุกคนอันนี้คือโคตรภูมิใจนำเสนอเลยรู้ปะไปเจอเตามาแล้วโคตรน่ารักเลยดูดิ
น่ารักอ่ะ
น่ารักไหม
น่ารัก
สวัสดีเพื่อนๆหรือยัง
กระร่ม
สวัสดีเพื่อนๆกางร่มให้นกน้อยที่โผบินบีกอดลุงนกน้อยยัง
เอ้าลงเลยเอา
อะไร
ของจะตีไปน่ะ
บีบีให้ลุงน้อยเองน่ะไม่รู้ว่าได้อะไรจากตรงนี้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะเตรียมก่อไฟนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเนื้อที่กำลังเสียบนะคะมาย่างตรงนี้ค่ะโอเค นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ย่างเนื้อแล้วนะคะจะบอกว่าควันเยอะแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่า Skinsista Booster สูตรลดสิวกัน PM 2.5 ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวควันดู โอเคควันเยอะขนาดนี้ไม่ต้องกลัวนะคะจะบอกว่าไม่ใช่แค่ตรงนี้นะคะตรงนู้นก็ย่าง ตรงนี้ก็ย่าง
ควันไหม
โบของไม้ดิ ต้องจิ้มไหม
ไม่ต้อง
โอ้โหไม่ใช่น้อยนะ
ถามจริงถามจริงถามจริง
ไม่ใช่ไม่กรอบแล้วนิ่มมากแล้วหอมมาก
สวยท้าควัน จะบอกว่าวันนี้เนี่ยย่างเนื้อเนี่ยควันขโมงโฉงเฉงแต่ว่า
สวัสดีครับเพื่อนๆ
ลุงน้อยอ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะบอกว่าเราเนี่ยย่างเนื้อขโมงโฉงเฉงนะคะแต่ว่าเราก็ไม่กลัวนะคะเพราะว่าเรามีนี่ Skin Sister สูตร booster เลยนะคะกัน PM 2.5 ด้วยเพิ่มขนาดแต่ว่าไม่เพิ่มราคานะคะวันนี้นะคะเป็นเนื้อนะคะซึ่งเฮียชิมไปแล้วเฮียบอกอร่อยมากขอชิมก่อน
ว้า ว
ใครเป็นคนหมัก
เริ่มละเริ่มเหนียวละ
ถ้าไม่ มันต้องกินเลย
มันต้องกินเลย
ใช่ ต้องกินเลย
ต้องถ้ากินระยองไม่ได้
โอ้โหโคตรอร่อยเลย
กินไป
อันนี้หนักสุดไม่
แล้ว
มือล้างก็ยังอ่ะ <laughs> อ้าวกินปลาร้าของมาม่าก่อน
เป็นไร
โอ้บับ
จิ้มไม่ติดเลย
โอ้โหร้อนโอ้ยร้อนนี่ว่ะ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงน้อยหยุดกัน
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยก็กินเยอะ
ไม่ได้เอาชามมาแบ่งเลย
มาเป็นคนที่ทำปลาร้าอร่อยมาก ดู
อร่อยว่ะ
คือปลาร้าหอมมาก
ๆอืม
เอาเลย
เฮ้ยกินโชว์หน่อยอันเนี้ยอยากให้โบโชว์
เดี๋ยว เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู อืม
เฮ้ยเมนูนี้ก็อร่อยอ่ะ
จะกินหนูจะนะ
ไปทำกินกันนะทุกคน
คงกินได้แต่แตง
ไม่รู้พุ่งอ่ะโคตร
น้อยเขาให้กัด
ฟัน
ผมไม่พูดเลยอะเมนูนี้โคตรอร่อยอร่อยมาก
มันยังไม่สุกเลยอ่ะ
สุกแล้ว
สุกเมื่อวานพฤหัสแล้ววันนี้ศุกร์แล้ว
เออใช่
มั่วไปละบัวอะไร
เออไปเลยนะบัวไหล
เขาบอกว่าบ้านเราเนี่ยชอบกินเมนูแบบนี้มากนะอันนี้คือชอบมากนะ
บ้าน
เอาเลยนะ
กัดแบบเขาดิ กวบกวบกวบเลยพี่น้อย
ตับไก่ก็อร่อย
ดูเขากัดดิ โอ้โหน่าเกลียด
แล้วไม่ขมด้วยว่ะ
เอาเลย
อืม
ทุกคน มันแซ่บอีหลีเด้อะ
วางก่อน
แต่ก่อนอยู่บ้านนอกอะเนาะให้บ้านมากินอย่างเงี้ย
อย่างนี้เลย
คนอีสานชอบกินอย่างเงี้ย ปั้นข้าวเหนียวแล้วกิน
เป็นประเพณี
อร่อยมาก
ต้องแบบนี้อร่อยกินมือด้วย
โบกินตายเลยวันเนี้ย ชอบนะ
ตับไก่หวานเนี่ย
ไม่มีใครแย่งนะอ้วน
ชอบมากเลยอะตับไก่คือที่สุดเอาจิ้มนี้แหละ
อืม
หุยม้าเด็ด
มาตำอร่อย
โอ้โหแจ่ว
เป็นไง
โคตร
เบาดิคนเขายินหมดแล้ว
ก็แก่มา
เฮ้ยตกใจอะ อร่อยมากเลยอร่อยจนจะร้องไห้แล้วก็จิ้ม แจ่วนี่คือที่สุด จะพูดยากนะเพราะว่า โอ๊ย
น้อยย่างสุกไหม
ถ้าตีแล้วตายแล้วตลกมากวันนี้ไม่ได้อัดแล้วนะคลิปอะ
มา
มากินนั่งกินยังไม่พูดอะ
มะเขือหวาน
ปลาร้ามันหอมมาก
เพื่อนๆผมลุงสบายไปแล้วเมื่อวานถ้าจะเอาทุกงวดมันก็ไม่ยากหรอกหวย
ทำไม
อันนี้เราไม่อยาก
เอายังไง
ครับคือนอนบ่อย
ถูกหวยแล้วมันดีใจจริงนะ
เงินเดือนออกไม่เห็นกระโดดเลย
ๆก็คือจบแล้วนะโบนัสปีนี้ที่คิดว่าจะให้
60,000นะวันนั้นน่ะที่รถกระพริบอ่ะไก่เกยไม่เอาเลย
โยนไก่ทิ้งเลยเหรอ
โดนทิ้งเลย
บ้าดีใจไหมวันนั้น
อืม
ใครเป็นสายปลาร้าจะรู้ว่าตอนนี้มีความสุขกันมากอร่อยมากเลยคือแต่ก่อนจะไปต่างจังหวัดใช่ไหมแล้วก็จะเป็นแบบเนี้ย
ชอบกินเป็นตัวเนาะ
ปั้นข้าวเหนียวนี้ก่อน โอ้โหปลาร้าตัวคือแบบ ตายไปเลย
ปลากระดีอะ
นี่
จะลองเอาปลาคาร์บอนมาทำปลาร้าได้ป่าวะ
ทำยังไงอะ
ก็ทำหมักแบบปลาร้าด้วย
ได้เหรอ
ไม่ได้
ได้
ใครบอก
ใส่ชูรสเข้าไป
ก็อร่อยเองไง
อะไรก็สู้ปลากระดีไม่ได้
ปลากระดีเป็นไง
กระดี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  ต้นตำรับของปลาร้า
อืม เดี๋ยวให้ไล่ไป
ไม่จะหวังให้มาปั้นขนาดนั้นแล้วให้บอกกิน
มันไม่รักมาเหรอ
มันอร่อยมากเลยอ่ะมันกินได้เรื่อยๆอ่ะเฮ้ย
แบ่งมันกินบ้างละ
มันสกปรกอ่ะ
ล้างตีนแล้ว
มันบอกอ่ะ
โบสักลูกสินี่โชว์ให้หน่อย มันขมปะ
ไม่ขม
ไม่ขม
มาลาคิโนไม่ขมเหรอ
ไม่ขม
ไม่ใช่ยังไม่ได้มารักให้น้องมารักให้นกมันอีกอย่างหนึ่ง
โอ้
ไม่ออกมันมีไส้ด้วย
ต้องเคี้ยว
เอาแล้วทำไมเวลาเขากัดกวบๆเลย
ก็ลองกัดเลย ไม่ขม
กินเข้าไป
ใครบอกไม่ขม
มันขมที่ไหนอ่ะ
กินเข้าไป
ขม
ฮะ
เนี่ยดู
ขมนิดเดียว เนี่ยมันกินได้เฉพาะไอ้เนี่ยล้วนๆไม่ขม
มันขมปะ
ไม่ขม
ไม่ขมเนี่ยมันกินได้เฉพาะไอ้เนี่ยล้วน
อ่ะ
มันขมแบบธรรมชาติ
กินเลย
เอาตามสบาย
อร่อยมากรู้ป่าวว่าสับอร่อยมาก
อืม หน้าไม่อาย ว่าจะมามองหน้าอีกมัน แบ่งมันกินบ้างละ ข้าวร้อนๆข้าวเนี่ยไม่ขม
ไม่เอาลองปิ้งหรือลวก
อะไรอะรู้ดูหน้าขนาดนั้นใครจะกินต่อ
อร่อย
เชื่อเลย
ถ้าต้มนะอร่อย
ทุกคนตับคือแบบ
อิ่มละ
ทำไมไม่กินได้เยอะๆ
ไม่ไหวแล้วอิ่มละ
คุณอร่อยมาก
ถูกใจไหม
ถูกใจมากเพราะว่าชอบมาก อยากกินแบบน้ำพริกนี่มานานละ
เหรอ
ชอบไหมน้ำพริกแบบเนี้ยธรรมดาน้ำพริกชอบน้ำพริกอะไรสุด
ปลาร้า
กินมะเขือดิ
ชอบน้ำพริกแมงดา
แม่ทำให้กินโอ้โห โตมากับปลาร้าเพื่อนๆ80
ตอนนี้ปลาร้าอายุเท่าไหร่ละ
กว่าแล้ว
โอเค
นอนยังต้องนอนกอดปลาร้า
ไม่ใช่ขวดเหล้านะพูดไปเรื่อย
ต้องมากินเหล้าปะ
โอ้โหหัวลาน้ำอ่ะ
กินมาก
เราเลิกกันไง
พอเลิกแล้วมันก็ไม่กินเลย ลองเลิกดูอ่ะตื่นขึ้นมามันไม่ปวดหัวจริงไหมเนี่ย
แล้วไม่ติดเหรอ
ไม่เอาอาทิตย์นึงไม่กินก็ไม่กินเลย
เป็นคนแน่วแน่จริงจัง
เลิกตอนสึนามิเข้าภาคใต้อ่ะ
อันดามันเหรอ
ที่มันถล่มภาคใต้อ่ะ
อันดามันคืออะไรที่สึนามิเหรอ
ไม่ใช่อันดามันทะเลอันดามัน
อ๋อ
ถ้าไม่รู้อะไรก็ถามเนี่ย
โอเค
ที่ตายก็ตั้ง5,000 กว่า
โอ้โหอันนั้นคือสุดจริงนะอันนั้นคือใหญ่หลวงมาก เฮ้ยแต่รู้ป่าวว่าเขาปรับตัวดีมากเลยเพราะว่าตอนแรกอ่ะมันกวาดไปหมดเลยใช่ป่ะ
อืม
ตอนนี้ไปอ่ะเขาทำโรงแรมแบบเนี้ย แบบให้แบบเวลาขึ้นมาก็ไปเลยเข้าใจป่ะเออเขาเก่งมากเลยอ่ะเราคิดดูดิคนญี่ปุ่นโดนเงี้ยบ่อยมากอ่ะ
โอ้โหเขาชิน
ถือเป็น ประเทศที่ฟื้นตัวเร็วมากเคยมีคนเอามาให้ดูอะว่าญี่ปุ่นโดนอะไรบ้างอะแล้วแบบทุกวันนี้เขาเจริญมาก
ตอนลุงไปอยู่อะโดนทุกวันอะ
ญี่ปุ่นเหรอ
สึนามิ
เราเล่นมุกอื่นบ้างมะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้ Skinsista นะคะ สูตรลดสิวนะคะ แบบขวดสามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่วัตสันหรือว่าบิ๊กซีนะคะ แล้วก็ที่ Lazada นะคะ แล้วก็ Shopee นี่นะคะ แบบขวดแล้วก็ส่วนแบบซองนะคะ หาซื้อได้ที่
เซเว่น
เฮ้ย รู้ได้ไง
ก็ใช้อยู่เนี่ย
โอเค แบบซองก็คือที่เซเว่นอีเลฟเว่นก็คือสะดวกสบาย
เซเว่น ลุงผ่านประจำแล้วซื้อเข้าบ้าน
ใช่ ซื้อเข้าบ้านแล้วใช้ไหม
ใช้ดิเนี่ยดูดิเนียนตุ๊ดเลย
โอเค ไม่มีสิวเลยเห็นไหม
ไม่มี
เอาจริงๆ คือใช้จริง ๆ นะ แล้วพอเขามาเห็นเนี่ยก็มีความสุขนะคะ ที่เขาเห็นว่าเราใช้จริง ๆ นะคะ ก็ขอบคุณ Skinsista ด้วยนะคะในวันนี้ โอเคทุกคน คือวันนี้อิ่มมาก เดี๋ยวเราจะเก็บไปกินต่อนะคะ แล้วก็อยากฝากเมนูนี้ไว้เนาะ เมนูนี้คืออร่อยแบบมากมากมากเต็ม10ให้10เลยคือชอบมาก บ้านเราก็คือจะชอบกินพวกแบบปลาร้าแล้วก็ชอบกินแบบอยากกินไอเนี่ยน้ำพริกแมงดามาทำเป็นปะ
เป็นหมดอะ
แมงดาอย่างเงี้ย
ทะเล
แต่ลุงน้อยกินไม่ได้ลุงน้อยแพ้
ปลา
แพ้
โอเคงั้นคลิปนั้นจะไม่มีลุงน้อย
กลัวแล้ว พอได้มานั่งได้ด้วย
ล้อเล่นล้อเล่นก็ขอขอบคุณคุณแม่แล้วก็คุณนกน้อยด้วยนะคะ แล้วก็ทีมงานของเรานะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะทุกคนฝาก Skinsista Booster สูตรสิวด้วยนะ
ไปละ เพื่อนลาก่อน
วันนี้อ้อมอกอ้อมใจ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย